ครับแก้วมังกรนะฮะของ โคลัมเบียนะจะมีข้อแตกต่างระหว่าง พันธุ์สายพันธุ์อื่นนะครับก็คือ มีหนามฮะ
มาทำความรู้จักแก้วมังกรเหลืองโคลัมเบียกับ Jaratsuda channel กันนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้เราจะพา ทุกท่านมาชมนะครับวิธีการ ในการที่จะกินของอร่อย เราต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะพา มาเด็ดหนามนะครับ แก้วมังกรนะครับโคลัมเบีย นะครับสีเหลืองนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันอร่อยหวานหอมนะฮะเราก็จะมาลองดูนะว่ามันใช่จริงอย่างที่เขาร่ำลือหรือเปล่า น้ำก็จะแตกต่าง จากสายพันธุ์ ทั่วไปนะครับ แต่กิ่งจะไม่ไม่อวบเหมือนกับของ สายพันธุ์สีแดงสีขาวนะครับนะ จะผอมๆนิดนึงนะครับหรือไม่แน่ใจว่าขึ้นอยู่กับ การบำรุงหรือเปล่านะครับนะไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ นี่สายพันธุ์ โคลัมเบีย นะครับ ของเอกวาดอร์ กิ่งจะเล็กนะครับผมซื้อมา ไม่ไม่โตเลยฮะ แต่ว่าโคลัมเบียโตนะครับ ครับแก้วมังกรนะฮะของ โคลัมเบียนะครับกับเอกวาดอร์นะฮะจะมีข้อแตกต่างระหว่าง พันธุ์สายพันธุ์อื่นนะครับก็คือ มีหนามฮะ เวลาจะกินนะฮะต้องต้องเอาหนามออกก่อนนะครับนะ นะครับต้องเด็ดหนามนะครับเพราะว่าหนามนี่แหลมมาก นะ จริงๆแล้วมันก็ หลุดง่ายนะฮะหนามพอมันเริ่มสุกนะครับ หนามนี่จะหลุดง่ายนะครับเราก็ต้องเอาหนามออกก่อนนะครับนะ การจะกินของอร่อยนะครับต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะฮะ เด็ด ออกให้หมดเลยนะครับ ลูกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะลูกยังเล็กอยู่ฮะไม่ค่อยใหญ่ นะครับก็คราวหน้าคงจะใหญ่กว่านี้ขึ้นนะครับเพราะว่า ลูกนี้ออกปีแรกนะฮะ เอาออกให้หมดนะครับน้ำ นะฮะ ครับ สวน Jaratsuda นะครับเราจะชอบปลูกไม้แปลกๆนะครับหลังจากที่เราได้ เด็ดน้ำนะครับ ออกนะฮะ เอาน้ำออกก็จะเป็น แก้วมังกรนะครับ โคลัมเบีย นะฮะ ลูกลูกแรกนะครับของปีนะฮะ ที่ปลูกมานะครับเดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับว่า รสชาติข้างในเป็นยังไงนะครับ นะครับเรามาผ่ากันดูนะครับ นะครับ เนื้อข้างในจะเป็นสีขาวนะฮะ เม็ดค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ นะลูกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับอ่า รอบหน้านะฮะเราจะบำรุงให้มันลูกใหญ่กว่านี้นะฮะ นี่นะฮะ หวาน อร่อยรสชาติละมุน นะฮะ ละมุนกว่าแก้วมังกรที่เราเคยกินนะฮะ แต่ เม็ดใหญ่ นะฮะแล้วก็ เวลาเคี้ยวเม็ด กรุบกรุบ นะฮะ ปีหน้านะครับเราจะบำรุงนะฮะแล้วก็ได้ให้กิน นะให้ได้ลูกเยอะๆกว่านี้นะฮะปีนี้มีลูกเดียวนะครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็คงต้องขอนะครับลาไปก่อนนะครับ นะโปรดติดตามนะครับ คลิปต่อไปเราจะนำเสนอ สาระดีๆอะไรบ้างนะฮะขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ